สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องเด็กหญิงใบบัวใบเตยแฟมิลี่ค่ะดูเด็กน้อยเล่นอะไรอีกแล้ว Good morning Good morning ใบบัว Good morning ใบบัว กินยาวิตามินซีเสร็จแล้ว เด็กน้อยอะไรมอมแมมจังเลย ต้องให้อยู่บ้านประมาณสักสามวัน นะคะอยู่สามวันแล้วค่อยๆออกเดินเที่ยวเนาะค่ะอันนี้เป็นวันที่ วันนี้วันที่สามนะคะวันนี้วันที่สาม แม่เตย ไม่เล่นเสานะแม่เตยถอยมาแล้ว พ่อควาน ใบบัวใบเตยจะเล่นเสาแล้วนะ ถอยสาวถอย ใบเตยไม่เอาแบบนั้นนะลูกนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะเตะเตะอือโชว์พลังแต่เช้าอือ อือออกกำลังกายตือ มุดหน้ามุดหลังขอเสียงหน่อยค่ะ อารมณ์ดีก็เล่นคนเดียวเลย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยค่ะ Good morning สวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนสวัสดีค่ะสวยๆ thank you เสียงขอควายขอควาย ขาควายด้วยขาควายด้วยค่ะขาควายด้วยค่ะอ่ะพ้อยขาก่อนพ้อยขาก่อนอ่ะพ้อยขาสวยๆจ้า ใบบัวดีใจมากเลย ขอบคุณส้มหวานๆจากคุณแม่รุ้งคุณแม่เมย์นะคะขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะกับลูกดีใจไหมอร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะลูก อร่อยไหมอร่อยไหมเอ่ยโอ้อร่อยขอบคุณคุณแม่จ๋า ขอบคุณคุณแม่ทุกท่านที่เมตตาหนูน้อยอ่ะโอเคอ่ะกินไปเรื่อยๆเนาะ หนูชอบส้มหวานๆค่ะ วิตามินซีขนาดแท้เลยส้มเขียวหวานอร่อยอร่อยขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดี วันนี้พาใบบัวมาอรุณสวัสดิ์ค่ะ อาปากกว้างๆก่อนอาปากกว้างๆโชว์โชว์ฟันหน่อยอ่ะอาปากกว้างๆอ่ะเสียงสวยๆเสียงสวยๆอ่ะพ้อยขาด้วยอ่ะพ้อยขวาด้วยขาควายขาควายขาควาย อ่า ใบบัวใบเตยนะคะทักทายยามเช้านะคะแม่แม่ เมื่อคืนก็หลับสบายนะคะ หลับสบายเลยค่ะ สบายเลยนะคะ ได้กินส้มหวานๆแล้ว อร่อยไหมลูกหวานชวนชื่นหวานสดชื่นอ่ะสดชื่นไหมสดชื่นไหมคะ สดชื่นไหม ใบบัวสดชื่นไหม เอาเปล่งเสียงทักทายแม่แม่ก่อนลูก อรุณสวัสดิ์ยามเช้า คุณพ่อคุณแม่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ โอ้นะคะ ลูกสาวอ้อนกินส้มแต่เช้าเลยนะคะวิตามินซีนะคะ <laughs> พ่อควานออกให้น้องหน่อยแม่เตยจัดการแม่เตยเลยนู่นนะแม่เตยนะจะเล่นเสานะไม่ได้นะลูกบ้านหนูนะลูกนะ ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมาเยี่ยมใบบัวนะคะขอบคุณค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บอกแม่แม่ก่อน อ่ะ bye bye ก่อน bye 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 เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะจ้ารักษาสุขภาพด้วยนะคะแม่แม่ค่ะ อ่ะอีกอันนึงลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะสวยๆคุณหนู ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวยๆก่อนลูกขอบคุณค่ะพ่อยขาสวยๆก่อนลูกนะ อ่ะพ่อยขาสวยๆพ่อยขาหน่อยพ่อยขาหน่อย no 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 พ่อยขาสวยๆ no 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ่ะพ่อยขาสวยๆก่อนลูกสาว พ่อยขาเขาทำยังไงพ่อยขาอ่ะค่อยขวาค่อยขวาค่อยขวาแล้วค่อยขวาแล้ว ค่อยขวาหน่อยค่อยขวาหน่อย อ่ะค่อยขวาสวยๆหน่อยค่อยขวาสวยๆหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ bye bye เอา bye bye ก่อน bye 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 โอเค โอเคค่ะ